เนี่ยลืม
มาเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
จะหมดแล้ว
ปะ20เดี๋ยวรอซาลาเปาแป๊บนึง ขอยอดหน่อยนะแม่
ซาลาเปาปาท่องโก๋ตัวละบาท
อืม บาทบ้างนะ วันอาทิตย์อะต้องมาตั้งแต่4
หายากนะส่วนใหญ่จะเริ่ม4 บาทแล้วตัวละ4บาทแล้ว อืม
วันอาทิตย์แป้งมันเยอะลูกค้าเยอะเปลี่ยนไม่ทัน
ลูกค้าเยอะใช่ไหมคะ
ปกติแล้วว่าเราจะเปลี่ยนอยู่บ่อยๆ
อ๋อ วันนี้เปลี่ยนไม่ทันลูกค้าเยอะ
ลูกค้าเยอะ เปลี่ยนไม่ทันพลิกก้นกระทะไม่ทัน
อืม อืม
เราก็ ถนอม
อืม
ความเป็นลูกค้ากับแม่ค้า
ค่ะ
ค่ะ
Connection
ซาลาเปาน้อยซาลาเปามันไม่ทัน
ทำมานานแล้วค่ะหรือคะแม่
ตั้งแต่43อะค่ะ
อายุ13ตอนนี้เท่าไหร่แล้วคะ
ตั้งแต่ปี43
ตั้งแต่ปี43
เริ่มตั้งแต่ปี43
อืม
ปลาย43ณปัจจุบันนี้ ถึงณปัจจุบันนี้พศ 2543
ค่ะ ถึง2566แล้ว
ค่ะ
อืม
พอแล้วขายน้ำมันเลย
ขายราคานี้มาตลอดเหรอคะหรือว่าก่อนหน้านี้ต้องถูกกว่านี้ไหม
ราคาเนี้ยแหละค่ะบาทเดียวมาตั้งนานแล้ว
เริ่มตั้งแต่บาทเดียวโอ้ยังไม่ขึ้นราคาเลย
ใช่ขึ้นไม่ได้ตอนนี้แป้ง740แล้วอ่ะ
อ๋อ แต่ยังพอไหวอยู่เหรอ
ยังไหวอยู่
ยังไหวอยู่เนาะเพ
100
ราะยังเจ้าอื่น
น้ำมัน 800ทำได้
<laughs>
ชีวิตอยู่ได้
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 ไม่ต้อง 4 บาท5บาท7บาทเหมือนเขา
เดี๋ยวขอถ่ายน้ำมันแป๊บนึง
อะไรนะ
แม่เอาเลยไหมเอาเลยไหม
ไม่ต้อง ไม่ต้องขายแพงเหมือนเขาใช่ไหม
ของเขามีซาลาเปาไห่ม
ใช
ไม่มีค่ะพี่
เอาโก๋อย่างเดียวนะคะ
เอา เอาปาท่องโก๋อย่างเดียว
ของลุงนี่ 10 บาทมาแล้ว
อือหือ
แป๊บเดียวลุง เที่ยวเท่าไหร่คะ แป๊บเดียวลุงแป๊บเดียว
พอได้
นี่เลย ไปได้สูตรเด็ดนี่มาจากไหนคะแม่เนี่ย
สูตรเด็ดเหรอ อ่า สูตรเด็ด สูตรเด็ด ตั้งแต่ปี43อ่ะ ซื้อสูตรมาทองบาทหนึ่ง
อ๋อ อ๋อ
ตอนนั้นทองบาท
มันเป็นเหงื่อ
เป็น 20,000ละ
อ๋อ
มันร้อนมันร้อน
ตอนนั้นซื้อทองมาบาท20,000บาท
อืมไปซื้อสูตรเขามา
ซื้
อืม
อสูตรมายกครูยกครู
ไปยกครู
ยกครูได้ทองบาทนึง
ยกครูด้วยทองบาทหนึ่งโอ้โห
ค่ะ ยกครูมาได้ทองบาท
อืม คุ้มแล้วใช่ไหมคะ
เกินค่ะ
เกินทุนแล้วใช่ไหม
ค่ะ มีเก็บแล้วค่ะ
มีเก็บแล้วโอ้โหขนาดนี้ ขายชิ้นละบาทมีเก็บแล้วโอ้โหแล้วพวกที่ขาย7 บาท8 บาทนั่นไม่นั่นเหรอ
อ่ะ
<chuckles>
ไม่เล่นอาศัยกิน ไม่เล่นอาศัยกินกับเที่ยว
เราเตรียมมาวันละกี่โลคะพี่แป้งเนี่ย
วันนี้เหรอ วันนี้ออก12 โล
12 โล วันธรรมดาเท่ากันไหมคะลูกค้าเยอะไหมวันธรรมดา
วันธรรมดาก็ลดหน่อย
อ๋อแต่อยู่ประมาณเรทประมาณ10 กว่าโล12 โลใช่ไหมคะ ขายตลาดนี้ตลาดเดียวเหรอคะ
ตลาดเดียวมื้อเดียว
อ๋อมื้อเดียวมื้อเช้าอย่างเดียว
ใช่
ทุกวันไหมคะทุกวันเลย
อุ้ยแม่ดูดิมืดไหมในท่อดูในท่อ ค่ะแป๊บเดียวมีอยู่
ขายทุกวันเลย
เดี๋ยวขอที่ก้นกระทะแป๊บนึง
ทุกวันยกเว้นฝนตกยกเว้นจะไปเที่ยวเกาหลีญี่ปุ่น
อืม <laughs>
พอมีไหมคะ มีค่ะ
นี่ค่ะ
เห็นไหม
รอเดี๋ยวนะคะ
เว้นจะไปเที่ยวเกาหลีญี่ปุ่น
ไหนลูกค้ามาเต็มเลย
เอาให้10บาท
เวียดนาม
อืม
ลูกค้ารอซาลาเปาค่ะ เอาให้10 บาทเดี๋ยวหนูมาเอานะ
ของเราทีหลังก็ได้นะพี่เราให้คนอื่นก่อนก็ได้
ค่ะ
เท่าไหร่ฮะ 20
ขายดีเลย
อ๋อรอซาลาเปาแป๊บเดียว
อ๋อนี่คือซาลาเปา
ซาลาเปา
อืม
แป๊บนึงค่ะ
ซาลาเปา50ลูก
แป๊บเดียวว่า เหลือเท่าไหร่เนี่ยดูแป้งดูแป้ง เปาเหลือ
อืมเปลี่ยนน้ำมัน
อ่า
เอาเปาพอ30เปาสองเจ้า 50
ตอนนั้นเอาอะไรที่นั่นอ่ะ เปานะ
เปา30แล้วก็ตรงนั้นสองที่วางของนั้นสองอย่าง20แล้วก็ของอ้อ 30
ไปนานนั้นอ่ะ2 อย่าง 20ไปนานแล้ว
ใช่ไหมคะ
เราไม่ได้เปลี่ยนต้นทุนมันสูง
อ๋อ
ทุนมันสูง
ไม่ต้องเติมแล้วก้นกระทะ
ตั้งแต่ ขายมา
อืม
จ้าจ้าเดี๋ยวรอซาลาเปาแป๊บนึงค่ะ
จ้าจ้าเดี๋ยวตรงชุดเดียวเลยเดี๋ยวที่ก้นกระทะแป๊บเดียว
ต้นทุนมันสูงแล้วก็อุปกรณ์ทุกอย่างสูงหมด
อืม อืม
แต่ก็ขายเลยขาย
อืม ยังขายราคาเดิม
ขายราคาเดิม
เออ
ลูกค้าเยอะใช้ได้ขอบคุณลูกค้า
เออลูกค้าเยอะเนาะ ขาประจำซาลาเปาในตลาดเนี้ยก็ขายหลายเจ้านะ
อะไรนะ
แต่ของแม่นี่ถูกสุดมั้งตัวละบาทเนี่ยใช่ไหม
ทำจาก
ขายหลายเจ้าเลยฝั่งโน้นอ่ะ
ทำให้ มีอยู่6-7เจ้าอ่ะ
ใช่ไง
ทำให้มันเป็นเอกลักษณ์ว่า
อืมก็เลย1 บาทเลย
เด็กๆอ่ะยายเขาไม่ซื้อ
อืม อืม
เขาไปซื้อที่อื่นไปเด็กยังไม่กินเลย
อืม
ต้องเอาปาท่องโก๋ตัวเล็ก
อืมตัวเล็ก จุดเด่นของเราคือตัวเล็กแล้วก็ขายบาทเดียว
ใช่ บาทเดียวค่ะเหนื่อยนิดนึง
อืม
แต่เป็นรายได้ที่เลี้ยงชีวิตได้
ค่ะ
นี้ก็เปลี่ยนลุงปี๊บขายเป็นน้ำมันเก่าแล้ว
อืม อืม
แต่วันนี้มัน
เปลี่ยนวันต่อวันเลยใช่ไหม
ก็เว้นวันมั่งอะเนาะเพราะว่าต้น
อืมน้ำมันแพง
คำว่าต้นทุนสูงอ่ะ
อืม
แล้วเราขายบาทเดียวเนี่ยมันเป็น
เดี๋ยวก่อนมายังไม่เติม
ลาประชุม อ่า
แค่นี้
ขายดีนะ ของเราจุดเด่นเรื่องราคาแล้วเด่นในเรื่องไหนบ้างแม่รสชาติเป็นยังไงจุดเด็ดเคล็ดลับของเรายังไง
อ่า
เราอยู่ตรงนี้
รสชาติเหรอรสชาติต้องให้ผู้สัมภาษณ์ชิมเอง
<laughs>
ถ้าให้แม่ค้าอร่อยค่ะ
<chuckles> สูตรเด็ดของเรายังไง มันต้องถามลูกค้ารสชาติเป็นยังไงบ้างคะ อร่อยใช่ไหม กินมานานแล้วใช่ไหมคะ
นานแล้วค่ะ
ขาประจำใช่ไหมอร่อยใช่ไหมโอเค
นะของวางกองไปเลย แล้วก็ซาลาเปาหมดนะมีเสื้อซุปเปอร์แมนอะไรเมื่อกี้20โอ้ยไอ้เปาอย่างเดียว
สี่สอง
วันนี้ซาลาเปา30เนี่ยแต่มันชุดเดียวนี่ ของอ้อย20
แป๊บนึงลูกแป๊บนึง
ลูกค้ามาเรื่อยๆเลยเนาะ
อ่า
หมดกี่โมงคะแม่เนี่ย
ได้ละเหลืออย่างละหน่อย
จากนั้น
รับลูกค้าแล้วรับลูกค้าเริ่มจะบอกหมดละ
ประมาณ ประมาณ 8 โมงกว่าก็หมดแล้วใช่ไหม8 โมง9 โมง
ตอนนี้กี่โมงแล้ว
อืม
มันก็ขึ้นว่าเราทำไม่ทันด้วยปกติจะมี
อืมอืม
หลานสาวช่วยอยู่คน
อืม มาตั้งแต่กี่โมงคะเนี่ย
ตอนนี้กี่โมงคะลูก
8 โมงกว่า9 โมงยัง8 โมงกว่า
แม่พอ
อืมคนไหนก็หมด
น่าจะบอกหมดได้แล้วเพราะว่ามันเหลือลูกค้าทองเยอะ
อืม อ๋อ
มาสายไม่ได้กินใช่
<laughs> คราวนั้นหนูมา9 โมงเห็นหมดแล้วที่ร้านน่ะ มาเริ่มทำกันตั้งแต่กี่โมงคะแม่
ตีสี่ก็มาแล้ว
ตี 4ก็มาโอ้
ตีสี่ก็ติดเตาทอดได้แล้ว
ลูกค้ามาเริ่มมากันแล้วใช่ไหม
เราขายพ่อค้าแม่ค้าด้วยกันด้วย
อืม
โอเคน้ำ
<laughs>
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
20 กว่าปีนะ ตั้งแต่ปี 43 อืม 23 ปี
ซาลาเปาก็ได้แล้ว
โอเค ซาลาเปา30
ดูดิลูกค้ามารอ
จานปากของ20ซาลาเปา20
20
จ้า หมดไหมอะแม่
เอาเลยเอาเจ้าเนี้ย รู้ไป
รอเดี๋ยวนะคะเพราะว่าแป้งหมดแล้ว
<chuckles>
ได้
ได้
ดูดิลูกค้า
ลงก่อนเลยค่ะ
ขายดี
ไปแล้ว เหลือแค่ตรงนี้ ปากของแล้วก็มีตรงนั้นเด็กวัยรุ่นซาลาเปาอย่างเดียว20
อืม
รถเมล์มาจาก
ยัง มาเมื่อกี้ไม่รู้จะไปทางไหนต่อ
สวยไหมคะ คนขายอะค่ะ
<laughs>
เนี่ยรถเมล์มาค่ะ
ดูดิลูกค้ามารอแล้ว
ได้แล้ว
ส่วนใหญ่เขา
ของแม่ของแม่หมดแค่นี้
ส่วนใหญ่ทอดไม่ทันลูกค้าเลยเนาะ
ใช่
โอ้โห
ใช่
เอาอย่างเดียว 30 ทอน
โอเคเลยค่ะแม่ โอ
ถ้า
20 จะ
เค
สามคนก็ เหนื่อยน้อยหน่อยสองคน
เจ๊
อ๋อ
ก็
อ้อรอเปาเหลืองแป๊บเดียว
อ๋อ นี่เลยหมดแล้วใช่ไหม
พาหลง
ครบไหมครบลูกค้าไหม
บางทีต้องอาศัยแต้มบุญเหมือนกันนะเนี่ย
<laughs> ยืนรอ รอลุ้นว่าจะได้
ตอนนี้แม่ค้าถูกล้อมไม่หมดแล้วเนี่ย
<laughs>
ไม่ได้เลย
เดี๋ยวลูกค้ามานั่น <chuckles> โอ้โหเยี่ยมเลยแม่อายุเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
71ค่ะ
อืมยังแข็งแรงเลยเนาะถือที่ต่างออกกำลังกายนะ
ออกค่ะ
เออ
น้องอะไร
อืม ดูดิ แต่ครบลูกค้านะ
กระทะว่า
โอ้โห
เดี๋ยวรอซาลาเปาให้เจ๊อ้อ
อืม
อายุ71
71ยังแข็งแรงดี ถ้าไม่ได้ทำอะไรก็จะแบบเฉา อืม
ออกกำลังกาย
ดูดิ ครบพอดีนะครบได้อยู่แล้วนะ แสดงว่าลูกหลานทุกคนทำเป็นหมดแล้วใช่ไหมคะเนี่ย
ไม่มีแค่หลานสาวอยู่คนเดียว
อืม อืม
แต่หลานสาวที่บ้านที่อยู่ด้วยกันเนี่ยเขาทำงาน
อืม อืม
เขาไปเป็นครู ก็เหลือ
ก็ทำกันนะเนาะ
อ่า
อย่าลืม
มาเลย แป๊บนึงนะคะแป๊บนึงแป๊บนึง
เดี๋ยวรอแป๊บเดียวจ้ะ อย่าลืมเจ้าเนี้ยแหละ
ที่ลืม
<laughs>
ใช่ที่ลืมแป๊บนึงนะคะ
จะหมดแล้ว
แดดร้อนมาด้วย แดดร้อนไหมครับ
น้องรอซาลาเปาแป๊บนึง
ค่ะ เริ่มจะขึ้นน้ำลายแล้วแม่พามาทำไม
ได้ยังคะ
ได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะ ยังมีแต้มบุญอยู่
<laughs> ต้องลุ้น
ขอบคุณนะอ้อ
<laughs>
พรุ่งนี้เจอกันใหม่
<chuckles> ดูเลยลูกค้ามาแล้วเริ่มมาแล้ว
ดูนานไม่เอ่ย
เออ
ได้สั่งไหมคะ ไม่ได้สั่ง
หมดแล้วค่ะพี่
<chuckles>
นะไม่ได้สั่งอยากจะบอกว่าหมดแล้วค่ะ
ตัวละบาทอะขายมา 20 กว่า
เพราะลูกค้าหลายคิวเดี๋ยวไม่พอกัน
23 ปีอะ
แล้วจะขึ้นสะพาน
ต้องโกตัวละบาทค่ะ
รอเดี๋ยวนะซาลาเปารอแป๊บนึง
ค่ะขายอยู่
ขายทุกวันตลาดวัดหนองแขมค่ะ
ค่ะโอเคมาอุดหนุนได้นะคะนี่เลยนะ
เชิญชวนแวะมาทานได้นะคะ
โอเคค่ะถ้าอยากทานปาท่องโก๋ตัวละ1
ก็เนี่ย
บาทนะคะมาได้นะคะที่วัดหนองแขมนะคะ
ค่ะ
มาช้าไม่ได้ทานนะคะเพราะว่าเขาหมดเร็วมาก8 โมงก็หมดแล้วนะคะนี่เลยค่ะ โอเค
ซาลาเปาน้องใช่ไหม
น้องรอซาลาเปาอยู่เนี่ยกำลังตีซาลาเปาให้เขาอยู่
ของเราก็ยังไม่ได้นะพี่นะ
แป๊บหนึ่งนะคะ
ของเราได้ไหมใช่ได้
ได้
ที่สั่งไว้จำไม่ได้แล้ว
จำไม่ได้แล้วไม่มี
จำไม่ได้แล้วหมดแล้วนะ
แต่
น้องคนนี้
<chuckles> ตัวละ1 บาท ไม่น่าเชื่อยังมีอยู่ตัวละ1 บาท <chuckles>
อะไรนะ
ไม่น่าเชื่อไงแม่ตัวละ1 บาทอ่ะ โอเค
มาด้วยกันใช่ไหม
ใช่ค่ะแฟนค่ะ <chuckles> น่ารักยิ้มแบบนั้นนะ
พักอีกแป๊บเดียว
ยืนยาวเลยสิพี่ตั้งแต่มานั่นนะ
ค่ะ
ไม่ได้นั่งเลยนะ อืม
พอยังเนี่ยซาลาเปา
ซาลาเปา20
พอไหมอ่ะ
พอ
ไม่มีซาลาเปาก็
ของหน้าร้านมีรวม5 บาท อย่างละ5ซาลาเปา10อ๋อนึกว่าค่ะนึกว่ามาด้วยกันขอโทษ
เอ้ยมีผักกัน แป๊บนึงนะคะ
อันนี้น้องสั่งรวม20เดี๋ยวของพี่เสื้อดำเขาบอกอย่างเดียว20แล้วก็นี่โต๊ะรวม20ยังได้อยู่นะลูกค้าสั่ง
น้องฝากของโต๊ะไม่ไป
ขายดีนะ
ใช่แค่เจ้าเดียว แล้วก็มีซาลาเปา20เด็กวัยรุ่นคนนั้นอ่ะแค่นั้นเอง
แต่แล้ว
เดี๋ยวรอสักครู่ เนี่ยซาลาเปา20มาแล้วแม่ ซาลาเปา20เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ
<laughs> ได้ไหม
หมดแล้วค่ะ
แป้งหมดแล้วล่ะค่ะเหลือตะโกจองนะคะ
หมดค่ะแป้งหมด เพราะว่าตรงนี้เขายืนรอกันอยู่ตรงเนี้ยเดี๋ยวปล่อยแค่ตรงนี้เองหมด
เหลือตะโกจอง
<chuckles>
แล้ว
ขายดีมากเลยท่านผู้ชม อืม
เผื่อเหลือเนาะ โอ้โหผมค่ะร้าน
<chuckles> โอ้ลูกค้ามา
เขาจองกันไว้เยอะ
ดูดิตัวละ 1บาทถูกจองไว้แล้วนะคะ
รับไปหลายเจ้าแล้วค่ะเดี๋ยว
นี่เลยแป้งวันละ10 กว่าโลไม่พอขายนะคะ อืม
เลยเขาต้องเน้นปาท่องโก๋
อืม อืม
ถามว่าไก่ทอดอะไรทอดกันเนี่ย
อืมอืม
ปลาทอด
10 บาท
ไหมแต่คุณ
หมดแล้วล่ะค่ะพี่
อืม
หมดแล้ว
หมดแล้ว
หมดละ
ค่ะ
ค่ะอันนี้ลูกค้าจองแล้วล่ะค่ะ
<chuckles> เห็นไหม หมดอีก <laughs> ดูดิ หมดเร็วมากเลย8-9 โมงหมดแล้ว เรารับออกงานด้วยไหมคะแม่เนี่ยมีไหม
มีเหมือนกันมีค่ะมี
มีใช่ไหมอ๋อ
แป๊บนึงนะแป๊บนึง
อืม
แต่ต้องขึ้นด้วยหลักพันนะ
อ๋อหลักพัน
ขึ้นด้วยหลักพันแล้วหมูรอซาลาเปาเนาะ
อืม
มาแล้วนะ รอของหนูอ่ะโอ้ยไปถึงไปนานจัง เรานี่ดูดิ
ขาย
ขาดอะไร
ไม่พอเลยเนาะอืม
ขาดซาลาเปา เดี๋ยวนะ
อย่างนี้น้ำเต้าหู้ไม่ต้องเลยนะขนาดปาท่องโก๋อย่างเดียวยังไม่ทันเลย
ใช่
อืม
น้ำเต้าหู้ก็ ตอนจะหัดก็ต้องสูงเนาะ
อืม
สูงแล้วต้นทุนแพงมาก
มันก็ต้องใช้คนเพิ่มอีกอ่ะ ต้องใช้คนทำแบบนั่นเลย
ไม่เอาคนเดียว
อืม
รวม20กับซาลาเปา20
โอ้โหขายดีจริงๆจะหมดแล้ว ทำไม่ทันเลย
แป้งหมดแล้วได้แป้งหมดแล้วรับได้ยก
แสดงว่าปฏิเสธลูกค้าอย่างนี้ตลอดเลยใช่ไหมคะลูกค้ามาไม่ทันตลอดเลยใช่ไหมขายดีขายดี
ค่ะ
อืม
เวลาไปประชุมอ่ะอาหารก็ซ้ำอ่ะเขาเอาปาท่องโก๋ก่อนเพื่อนเลย
<laughs> มันก็เป็นธรรมดาอยู่แล้วแม่เพราะมันทอดทีละเยอะไงมันก็ต้องดำทุกร้านอยู่แล้วอะน้ำไอเนี่ยเนาะใช่ไหม
ถามว่าปลาทอดไก่ทอด
อืมใช่ไงมันต้องดำอ่ะ
ที่ไม่น่ากลัวปลาเลย
เออแต่มันดำทุกอันนะแม่ที่หนูถ่ายมาน่ะเออใช่ไหม มันทอดทีละเยอะไงไม่ใช่ทอดทีละตัวสองตัวเท่าไหร่นะ
รวม20จ่ายแล้ว
อืม
จ่ายแล้วนะซาลาเปา20รอแป๊บเดียว
หมดแล้ว
ต้องรับไปหมดนะ
<laughs> เออ
รอเดี๋ยว
มีคนมาซื้อสูตรเด็ดต่อหรือยังคะเนี่ย มี
แต่เราไม่ได้จำหน่าย
มีไม่ได้ขายใช่ไหมมีคนมาถามไหม
มี
มีใช่ไหมคะแต่ไม่ขายเนาะ
ขอสูตร
อืม
ขอสูตรมาซื้อสูตร
จ้าสั่งเลย
ไม่ขายเลย อืม
แป๊บหนึ่งนะคะ
คนที่แม่ไปซื้อสูตรมาเนี่ยเขาขายตัวละ1 บาทเหมือนกันไหม
ใช่
อ๋อ
มันตั้งแต่43อ่ะ
อ๋อ เขาก็ขาย1 บาทเหมือนกันใช่ไหมอ๋อ
ที่เขาเลิก
อืม
ที่เขาเลิก
อืม
แล้วเขาไม่มีคนช่วย
อืม อืม
เขารับ
ดูดิ ไม่พอขายเลยทำจนแบบนั่นเลยหมดแล้วเหลือเท่านี้นะคะ หมดแล้วหมดเลย ขายดีจริงๆตัวละ1 บาท ที่วัดหนองแขมนะคะมาหนุนได้นะคะ
อะไรนะ
อืม
เพราะวันอาทิตย์12 14โล
อ๋อวันอาทิตย์12กับ14 โล อืมสงสัยต้องเป็น20 โลไหมแม่ <laughs> เหนื่อยใช่ไหม
อย่างละ5เดี๋ยวรอเปาแป๊บเดียว
ไม่ไหวเนาะ มาตั้งแต่ตี 4ก็ยืนตั้งแต่ตี 4ถึงนี่เลยนะ อืม
ก็ซาลาเปา 10
อืม
ได้นั่งกาแฟแก้วเดียว
<laughs> ทานข้าวยังเนี่ย
ยัง
โอ้โห
น้ำจะหมดขวด
<laughs> กินแต่น้ำอย่างเดียว